10. อธิปเตยสูตร ว่าด้วยอธิปไตย 40. ภิกษุทั้งหลาย อธิปไตยคือความเป็นใหญ่สามประการนี้ อธิปไตยสามประการอะไรบ้าง คือ 1. อัตตาธิปไตย ความมีตนเป็นใหญ่ 2. โลกาธิปไตย ความมีโลกเป็นใหญ่ 3. ธรรมาธิปไตย ความมีธรรมเป็นใหญ่ อัตตาธิปไตยเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าบ้าง อยู่ตามโคนไม้บ้าง อยู่ในเรือนว่างบ้าง ย่อมเห็นประจักษ์ว่า เราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ เราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งความมี หรือความไม่มีเช่นนั้น อันหนึ่ง เราถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัส และอุปยาสครอบงำ ชื่อว่าถูกทุกข์ครอบงำ มีทุกข์อยู่ตรงหน้า ทำอย่างไร การทำที่สุดกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏ การที่เราละกามเช่นใด แล้วจึงออกจากเรือนบวช เป็นบรรพชิต เราพึงแสวงหากามเช่นนั้น หรือกามที่เลวกว่านั้น นั้นไม่สมควรแก่เราเลย ภิกษุนั้นเห็นประจักษ์ว่า ความเพียรที่เราเริ่มไว้แล้วจักไม่ย่อหย่อน สติที่ตั้งมั่นแล้วจักไม่เลอะเลือน กายที่สงบแล้วจักไม่กระสับกระส่าย จิตที่ตั้งมั่นแล้วจักมีอารมณ์แน่วแน่ เธอทำตนเท่านั้นให้เป็นใหญ่ ละอกุศล บำเพ็ญกุศล ละกรรม ที่มีโทษ บำเพ็ญกรรมที่ไม่มีโทษ รักษาตนให้บริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าอัตตาธิปไตย โลกาธิปไตยเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าบ้าง อยู่ตามโคนไม้บ้าง อยู่ในเรือนว่างบ้าง ย่อมเห็นประจักษ์ว่า เราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งความมีหรือความไม่มีเช่นนั้น อันหนึ่ง เราถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัส และอุปยาสครอบงำ ชื่อว่าถูกทุกข์ครอบงำ มีทุกข์อยู่ตรงหน้า ทำอย่างไร การทำที่สุดกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏ ก็เราบวชแล้วอย่างนี้ พึงคิดเรื่องกาม เรื่องปองร้าย เรื่องเบียดเบียน โลกสันนิวาสการอยู่ร่วมกันของสัตว์โลกนี้ใหญ่ ก็ในโลกสันนิวาสใหญ่ มีสมณพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์ มีตาทิพย์รู้จิตของบุคคลอื่น สมณพราหมณ์เหล่านั้นมองเห็นได้แม้จากที่ไกล แม้อยู่ใกล้ก็ไม่ปรากฏ รู้จิต แม้ด้วยจิต สมณพราหมณ์เหล่านั้นพึงรู้จักเราอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย โปรดดูกุลบุตรนี้ เพราะมีศรัทธา เขาจึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต เต็มไปด้วยบาปอกุศลธรรมอยู่ แม้เทวดาผู้มีฤทธิ์ มีตาทิพย์รู้จิตของบุคคลอื่นก็มีอยู่ เทวดาเหล่านั้นย่อมปรากฏจากที่ไกลบ้าง เข้ามาใกล้แล้วกลับมองไม่เห็นบ้าง ย่อมรู้ด้วยจิตบ้าง เทวดาแม้เหล่านั้นพึงรู้จักเราอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย โปรดดูกุลบุตรนี้เพราะมีศรัทธาเขาจึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต เต็มไปด้วยบาปอกุศลธรรมอยู่ ภิกษุเห็นประจักษ์ว่า ความเพียรที่เราเริ่มไว้แล้วจักไม่ย่อหย่อน สติที่ตั้งมั่นแล้วจักไม่เลอะเลือน กายที่สงบแล้วจักไม่กระสับกระส่าย จิตที่ตั้งมั่นแล้วจักมีอารมณ์แน่วแน่ เธอทำโลกเท่านั้นให้เป็นใหญ่ ละอกุศลบำเพ็ญกุศล ละกรรมที่มีโทษ บำเพ็ญกรรมที่ไม่มีโทษ รักษาตนให้บริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าโลกาธิปไตย ธรรมาธิปไตยเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าบ้าง อยู่ตามโคนต้นไม้บ้าง อยู่ในเรือนว่างบ้าง ย่อมเห็นประจักษ์ว่า เราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งจีวรบิณฑบาต เสนาสนะ เราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งความมี หรือความไม่มีเช่นนั้น อันหนึ่ง เราถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัส และอุปยาสครอบงำ ชื่อว่าถูกทุกข์ครอบงำ มีทุกข์ตรงหน้า ทำอย่างไร การทำที่สุดกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏ พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว ผู้ปฏิบัติพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อัญเชิญวิญญูชนผู้รู้เฉพาะตน ก็เพื่อพรหมจารีผู้รู้เห็นอยู่ มีอยู่ การที่เราบวชในธรรมวินัยที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วอย่างนี้ พึงเกียจคร้าน ประมาทอยู่นั้น ไม่สมควรแก่เราเลย ภิกษุนั้นย่อมเห็นประจักษ์ว่าความเพียรที่เราเริ่มไว้แล้วจักไม่ย่อหย่อน สติที่ตั้งมั่นแล้วจักไม่เลอะเลือน กายที่สงบแล้วจักไม่กระสับกระส่าย จิตที่ตั้งมั่นแล้วจักมีอารมณ์แน่วแน่ เธอยกธรรมเหล่านั้นให้เป็นใหญ่ ละอกุศลบำเพ็ญกุศล ละกรรมที่มีโทษ บำเพ็ญกรรมที่ไม่มีโทษ รักษาตนให้บริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมาธิปไตย ภิกษุทั้งหลายอธิปไตยสามประการนี้แล ชื่อว่าความลับของผู้ทำบาปย่อมไม่มีในโลก แน่บุรุษตัวท่านเองย่อมรู้ว่าจริงหรือเท็จ ท่านผู้เจริญท่านสามารถทำความดีได้ แต่กลับดูหมิ่นตัวเองเสีย และยังปกปิดความชั่วซึ่งมีอยู่ในตน ทวยเทพและตถาคตย่อมมองเห็นท่านผู้เป็นคนพาลประพฤติไม่สม่ำเสมอในโลก เพราะเหตุนั้นแล คนที่มีตนเป็นใหญ่ควรมีสติเที่ยวไป คนที่มีโลกเป็นใหญ่ควรมีปัญญาและเพ่งพินิจ ส่วนคนมีธรรมเป็นใหญ่ควรประพฤติตามธรรม มุนีผู้มีความบากบั่นอย่างจริงจังย่อมไม่เสื่อม บุคคลใดมีความเพียรข่มมาร ครอบงำมัจจุราช ผู้กำหนดชะตากรรมเสียได้ สัมผัสธรรมเป็นที่สิ้นความเกิด บุคคลเช่นนั้นย่อมเป็นผู้รู้แจ้งโลก มีปัญญาดี เป็นมุนีหมดความทยานอยากในธรรมทั้งปวง อธิปไตยสูตรที่10จบ เทวทูตวรรคที่4จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้ คือ 1. สัพพรหมกสูตร 2. อานันทสูตร 3. สารีปุตตสูตร 4. นิทานสูตร 5. หัตถกสูตร 6. เทวทูตสูตร 7. ยมราชสูตร 8. จตุมหาราชสูตร 8. ทุติยะจตุมหาราชสูตร 9. สุขุมารสูตร 10. อธิปเตยสูตร 5. จุลวรรคหมวดว่าด้วยเรื่องเล็กน้อย 1. สมุขีภาวสูตรว่าด้วยความพร้อมแห่งธรรม 41. พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เพราะความพร้อมแห่งธรรม3ประการ กุลบุตรผู้มีศรัทธาจึงประสบบุญมาก ความพร้อมแห่งธรรมสามประการอะไรบ้าง คือ 1. เพราะความพร้อมแห่งศรัทธา กุลบุตรผู้มีศรัทธาจึงประสบบุญมาก 2. ความพร้อมแห่งไทยธรรม กุลบุตรผู้มีศรัทธาจึงประสบบุญมาก 3. ความพร้อมแห่งทักขิไณยบุคคล กุลบุตรผู้มีศรัทธาจึงประสบบุญมาก ภิกษุทั้งหลาย เพราะความพร้อมแห่งธรรมสามประการนี้ กุลบุตรผู้มีศรัทธาจึงประสบบุญมากสัมมุขีภาวสูตรที่1จบ 2. ติฐานสูตรว่าด้วยฐานะที่เป็นเหตุให้ทราบผู้มีศรัทธา 42 ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้มีศรัทธาเลื่อมใสพึงทราบได้โดยฐานะสามประการ ฐานะสามประการอะไรบ้าง คือ 1. ที่จะเห็นท่านผู้มีศีล 2. เป็นผู้ปรารถนาที่จะฟังสัทธรรม 3. เป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันสละแล้ว มีฝ่ามือชุ่ม ยินดีในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีในการแจกทาน อยู่ครองเรือน ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้มีศรัทธาเลื่อมใสพึงทราบได้โดยฐานะสามประการนี้แล บุคคลผู้ปรารถนาจะเห็นท่านผู้มีศีล ปรารถนาจะฟังสัทธรรม กำจัดความตระหนี่อันเป็นมลทิน บุคคลนั้นเรียกว่าผู้มีศรัทธา ติฐานสูตรที่2จบ 3. อัฏฐวสสูตร ว่าด้วยอำนาจประโยชน์ 43 ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้พิจารณาเห็นอำนาจประโยชน์สามประการ จึงควรแสดงธรรมแก่คนเหล่านั้น อำนาจประโยชน์สามประการอะไรบ้าง คือ 1. บุคคลผู้แสดงธรรม รู้แจ้งอัตถะ รู้แจ้งธรรม 2. บุคคลผู้ฟังธรรม รู้แจ้งอัตถะ และรู้แจ้งธรรม 3. บุคคลผู้แสดงธรรม และผู้ฟังธรรมทั้งสองฝ่าย รู้แจ้งอัตถะ และรู้แจ้งธรรม ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้พิจารณาเห็นอำนาจประโยชน์สามประการนี้แล จึงควรแสดงธรรมแก่คนเหล่าอื่น อัฏฐวสสูตรที่3จบ 4. กถาปวัตติสูตรว่าด้วยเหตุให้การสนทนาดำเนินไปได้ 44 ภิกษุทั้งหลาย การสนทนาดำเนินไปได้ด้วยฐานะสามประการ ฐานะสามประการอะไรบ้าง คือ 1. บุคคลผู้แสดงธรรมรู้แจ้งอัตถะ และรู้แจ้งธรรม 2. บุคคลผู้ฟังธรรมรู้แจ้งอัตถะ และรู้แจ้งธรรม 3. บุคคลผู้แสดงธรรม และฟังธรรมทั้งสองฝ่าย รู้แจ้งอัตถะ และรู้แจ้งธรรม ภิกษุทั้งหลาย การสนทนาดำเนินไปได้ด้วยฐานะสามประการนี้แล กถาปวัตติสูตรที่4จบ 5. ปัณฑิตสูตร ว่าด้วยกรรมที่บัณฑิตบัญญัติไว้ 45 ภิกษุทั้งหลาย กรรมสามประการนี้บัณฑิตบัญญัติไว้ สัตบุรุษบัญญัติไว้ กรรมสามประการอะไรบ้าง คือ 1. ทาน 2. ปัปพัชชา 3. มาตาปิตุอุปฐาน กรรมสามประการนี้แล บัณฑิตบัญญัติไว้ สัตบุรุษบัญญัติไว้ ทาน อหิงสา ความไม่เบียดเบียน สัญญมะ ความสำรวม ธมะ การฝึกฝน มาตาปิตุอุปฐาน การบำรุงมารดาบิดา เป็นสิ่งที่สัตบุรุษบัญญัติไว้ คุณธรรมเหล่านี้เป็นฐานะของสัตบุรุษทั้งหลายผู้สงบ เป็นพรหมจารี บุคคลซึ่งบัณฑิตควรเสพ บัณฑิตนั้นเป็นอริยบุคคลผู้มีทัศนะสมบูรณ์ เข้าถึงโลกอันเกษมได้ บัณฑิตสูตรที่5จบ 6. ศีลวันตสูตร ว่าด้วยบรรพชิตผู้มีศีล 46 ภิกษุทั้งหลาย บรรพชิตผู้มีศีลเข้าไปอาศัยหมู่บ้านหรือตำบลใดอยู่ มนุษย์ทั้งหลายในหมู่บ้านหรือตำบลนั้นย่อมประสบบุญมากด้วยฐานะสามประการ ฐานะสามประการอะไรบ้าง คือ 1. กาย 2. วาจา 3. ใจ ภิกษุทั้งหลาย บรรพชิตผู้มีศีลเข้าไปอาศัยหมู่บ้านหรือตำบลใดอยู่ มนุษย์ทั้งหลายในหมู่บ้านหรือตำบลนั้นย่อมประสบบุญมากด้วยฐานะสามประการนี้แล ศีลวันตสูตรที่6จบ 7. สังคตลักษณะสูตรว่าด้วยลักษณะที่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง 47 ภิกษุทั้งหลาย สังคตะลักษณะแห่งสังคตธรรม คือลักษณะที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งแห่งธรรมที่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง3ประการนี้ สังคตะลักษณะแห่งสังคตธรรม3ประการอะไรบ้าง คือ 1. ความเกิดขึ้นปรากฏ 2. ความดับสลายปรากฏ 3. เมื่อตั้งอยู่ความแปรปรากฏ ภิกษุทั้งหลาย สังคตะลักษณะแห่งสังคตธรรม3ประการนี้แล สังคตะลักษณะสูตรที่7จบ 8. อสังคตะลักษณะสูตร ว่าด้วยลักษณะที่ไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง 48 ภิกษุทั้งหลาย อสังคตะลักษณะแห่งอสังคตะธรรม ลักษณะที่ไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่งแห่งธรรมที่ไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง3ประการนี้ อสังคตะลักษณะแห่งอสังคตะธรรม3ประการอะไรบ้าง คือ 1. ความเกิดขึ้นไม่ปรากฏ 2. ความดับสลายไม่ปรากฏ 3. เมื่อตั้งอยู่ความแปรไม่ปรากฏ ภิกษุทั้งหลาย อสังคตะลักษณะแห่งอสังคตะธรรม3ประการนี้แล อสังคตะลักษณะสูตรที่8จบ 9. ปัปพตราชสูตร ว่าด้วยขุนเขาหิมพานต์ 49 ภิกษุทั้งหลาย ไม้สาระใหญ่อาศัยขุนเขาหิมพานต์ ย่อมงอกงามด้วยความเจริญ3ประการ ความเจริญ3ประการอะไรบ้าง คือ 1. กิ่งใบแก่ และใบอ่อน คือเปลือกและสะเก็ด 3. กระพี้และแก่น ไม้สาระใหญ่อาศัยขุนเขาหิมพานต์ย่อมงอกงามด้วยความเจริญ3ประการนี้ ฉันใด ชนภายในอาศัยพ่อบ้านผู้มีศรัทธา ย่อมงอกงามด้วยความเจริญ3ประการฉันนั้นเหมือนกัน ความเจริญ3ประการอะไรบ้าง คือ 1. ศรัทธา 2. ศีล 3. ปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ชนภายในอาศัยพ่อบ้านผู้มีศรัทธา ย่อมงอกงามด้วยความเจริญ3ประการนี้ ภูเขาหินมีอยู่ในป่าใหญ่ หมู่ไม้เหล่านั้นอาศัยภูเขานั้น เจริญงอกงามเติบโตในป่าแม้ฉันใด บุตรภรรยาพวกพ้องอมาตย์หมู่ญาติ และชนผู้อาศัยเขาเลี้ยงชีพ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน อาศัยพ่อบ้านผู้มีศรัทธา สมบูรณ์ด้วยศีล ย่อมงอกงามในโลกนี้ ชนผู้มีปัญญาเห็นแจ้ง เห็นศีล จาคะ และสุจริต ของพ่อบ้านผู้มีศีลนั้นแล้วย่อมทำตาม บุคคลประพฤติธรรมซึ่งเป็นทางนำสัตว์ไปสู่สุคติ ย่อมเพลิดเพลินในโลกนี้สมปรารถนา ย่อมบันเทิงในเทวโลก ปัปพตราชสูตรที่ 9 จบ